ไงไอ้สมพงษ์นายช่วยแก้แค้นให้ฉันหน่อยคือไอ้เมเกียมมาชนะฉันน่ะ โอ้ฉันไปดูคลิปและนายแพ้งั้นเหรอ ได้งั้นฉันจะช่วยนายแก้แค้นเอง อ่าเมเกียมมีอะไรจะพูดเปล่า ฮะก็มาดิมาสู้กันดีอ่า เฮ้ย การแข่งขันแรกคือการแข่งขันฟุตบอลใครชนะจะได้ถ้วยรางวัลไป อ้าวใครเริ่มก่อนดีฉันเริ่มก่อนเลยกัน โอ้ยไม่โดนไม่โดนนะไม่โดน no นี่แน่โอ้เจ็บขาเจ็บขาเออเฮือโอ้ยเจ็บเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเจ็บ ไม่เป็นไรโอ้ไม่นะ เมเกียมนำสมพงษ์ไปหนึ่งหนึ่งต่อ หนึ่งต่อศูนย์เฮ้ยเจ็บฉันเต็มกับโอ้เจ็บ นี่นะแกตายไปซะจะเมเกียม ขอยาหน่อยกรรมการ ได้ได้ได้เดี๋ยวกรรมการเอาให้เองนะเดี๋ยวแป๊บ โอ้ยโฆษณาแหลกจนโฆษณามา เอาเข้าเว็บไซต์เฉย ไอเอ็มจะออกไอเอ็มจะ เฮ้ยเอายานี่ไปเออเฮ้ย เอายานี่ไปมันจะช่วยแก ตุ่ม
ได้เห็นเมลยังอ่ะ มัน
ตัวนำนา
มันเขียน
นี่นะก็ตามซะนี่ตุ่มโอ้ยเจ็บเบื่อ เฮ้ยไม่มีโกอ่ะเบ้ยเข็มแบบนี้แหละโอ้ ไอ้ฉันนี่ซะโอ้โห เจ้านี่มันแข็งแกร่งพระเจ้านี่มันพระเจ้าสมพงษ์ Oh no Oh no ได้เวลาเตะแล้วอิชาแม่ สมพงษ์นำเมเอ้ยสมพงษ์ได้คะแนนหนึ่งต่อหนึ่งเสมอ เออไม่ใช่เออ อ่าราวทู เฮ้ย อืม ไอ้ เอาเนี่ยออกไป อืมนี่นะโอ้เจ็บปวดเฮ้ยนี่แกทำอะไรฉัน ฉันจะยิงเข้าประตูเรื่องของฉัน โอ้ไม่นะเออใช่โอ้ย ไม่เออ สมพงษ์นำเมเกียมไปอีกสองต่อหนึ่ง ตอนนี้ ใบตาลจะชนะแล้วรอบสุดท้าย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  เฮ้ยฉันจะชนะแกให้ได้เลยเจ้าสมพงษ์ อ่าฉันไม่ให้อภัยแกหรอก สิ่งที่แกทำกับไอ้ส้มเพื่อนรักของฉัน ราวสุดท้ายอุ้ยฉันต้องชนะให้ได้อู้ โอ้ย นี่นะโอ้โห เฮ้ยฉัน ฉันจะยิงประตูขั้นสุดท้ายยิงประตูแบบระเบิดตู้มโอ้โห อะฮือ ใบตาลเป็นฝ่ายชนะเอ้ยใช่ สมพงษ์เป็นฝ่ายชนะ เย้ ใครชื่อใบตาลวะ ไปเกมที่สองกันเลย การแข่งขันอันที่สามมวยปล้ำ อ๋อ โอเคงั้นนายเริ่มก่อนเลย ราวที่หนึ่งเอ้ยนี่นะโอ้ยโอ้ย อืมแกต้องตาย โอ้ยแกต้องตาย อายนี่นะโอ้ยเจ็บโอ้ย อืมไม่สะทกสะท้านอ่ะเอ้ยนี่นะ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  นี่นะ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 นี่ นี่นะ
What the heck happened here?
โอ้ ตาฉันบ้างนะเพื่อน
I just saw zombies in
ตุ่มโอ้โห
Really? Yes.
เอาตายเฉย กรรมการผมทำเลี้ยงไปมา อ่า ไปลาสองแล้วกันเลยแล้วกันเอาโฆษณาใหม่ ราว ราวสอง
Roger that.
ราวที่สอง
Okay, soldiers, drop the nuke.
คือเอาไว้ยาไว้ตรงนี้กันโอ้ยแกต้องตายได้แล้วสมพงษ์นี่นะโอ้ยเจ็บไอ้ เจ็บจังเลยอะฮะ เอายาไปมันจะช่วยแกไว้ ฉันรู้สึกมีพลังขึ้นมาแล้วอ่ะ นี่นี่แน่ นี่แน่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 ว้ายนี่แน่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 นี่อ้าไม่ตายอ่ะทำไมมันไม่ตายอ้าสแตน ไอเหลืองจงออกมามามา โอ้สแตนอย่างนั้นเหรอโอ้ไม่นะ เฮ้ยสแตนอย่างฉันสามารถจัดการใครก็ได้ที่เดียวเอ้ยมูดำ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 มูดำดำมูดำดำดำมูดำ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  ดีมากเจ้าสแตนเหลืองของฉันฉันแก้แค้นให้มันได้แล้ว
Guys, quick, get
สไลด์หายไปซะ
Fight zombies.
อืม จบ ละ บุย บุยฉันแก้แค้นให้ทรงของฉันแล้ว บ๊ายบาย